คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ
มันได้ยินเหรอดัง
มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างรา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยัง คงอยู่ แม้ว่าเจ้า สิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหาคนฮู้ สิเคียงข้างให้ได้ฮู้หัวใจยังคงเดิ
ๆพี่พลอย
ม
พี่พลอย